มาแล้วใช่ไหม
มาละ
เนี่ยเออมันตัดไปเลย
มันจะตัดไปเลยถ้าเน็ตมันตัดมันจะตัดไปเลย เนี่ยเป็นอย่างนี้อีกแล้วอุตส่าห์แบบไอ้นี่แล้วนะ สงสัยเธอต้องรีทุกวันอาทิตย์อย่างนี้หรอ
คืออีกนิดเดียวก็จบแล้วเนี่ย
อ้าวแป๊บหนึ่งมันก็ให้ต่อเลยปะหรือมันขึ้นคลิปใหม่ หรือยังไง ไม่เข้าสาย โลคุณเนอันนี้มันต้องกดคลิปใหม่ใช่ไหมมันน่าจะเป็นคลิปใหม่แล้วมั้ง
อ่ะนี่ไง ไม่คลิปต่อเลย
ฮะ ต่อ
ต่อเลย
เอาต่อจากชั่วโมงหนึ่งเหรอ
เดี๋ยว อ๋อคลิปใหม่เหรอ
คลิปใหม่ปะ คลิปใหม่ใช่ไหม ไม่รู้ว่าอยู่งงอยู่ดีแม่งแบบอยู่ดีเน็ตก็ตัดอ่ะ
<laughs> เอออันนี้คือคลิปใหม่ใช่ไหม
อ่ะคลิปใหม่ก็ใหม่ช่างมัน
อ่ะ ไม่เป็นไรอีกนิดเดียว
นั่นแหละ
คุยคุยอยู่เอ้าเน็ตตัดคือจริงๆอ่ะหนึ่งรีไปตั้งแต่วันพฤหัสอ่ะ
ก็
คือจริงๆเน็ตมันต้องรีทุกวันที่เท่าไหร่วะ
เน็ตนะมันจะร
แบบ 7 วัน
ี เธอต้องเอา7คูณ24ชั่วโมงอ่ะ แล้วมันจะบวกไปอีกนิดนึงอ่ะมันจะค่อยๆแบบตึ๊ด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 ตัดแบบบวกชั่วโมงบวกชั่วโมงไปทีละนิดทีละนิดอ่ะ
นั้นเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปรีสักวัน
จันทร์
จันทร์แล้วกันเออ
ต้องรีวันจันทร์คลิปใหม่เลยอ๋อโอเคครับ
อืมขอโทษทีครับขอโทษที
อ่ะก็เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ถึงตัวไหนละ
มีอะไร
ตัวนี้ <laughs> เปิบเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวนี้ นี่อันนี้ของภาค เดี๋ยวก่อนนะ Breath of the Wild
อื
10 ปีแล้ว
ม เพิ่งมา
10 ปีแล้วเพิ่งมี เธอ amiibo ออกมาตอนแรกอะ
อืม
ตัวละ9ฉันจำได้700กว่าบาทอะ700-800อะ
เอง
ไม่แต่ภาพตัดกลับมาตรงๆนะนางอะมันนางมาเร็วเกิน
อืม
ปัจจุบันแม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้กับเกมเลย
ทำไมอ่ะ
1,200 อีอาร์ทอยอะ ทำอะไรกับเกมไม่ได้เลย 1,200ไม่มีฉันหมายถึงฉันเปรียบเทียบกับอาร์ตทอยเพราะมุมฉันอะถ้าสมมติเธอเอามาวางด้วยกันใช่ไหม
มีอาร์ทอยด้วยเหรอเซลดาเนี่ย อ๋อ นั่นก็คืออาร์ทอยดีๆนี่แหละ
เนี่ยมันก็อาร์ตทอยอะแหละ
เออ
ถูกปะแต่คือสมัยก่อนอะพี่อะ กำลังคุยเรื่องชูบินเลย
ใช่
ชูบินคืออะไรนะ
อืม
ซูโทเปียเหรอ
พลูโทเปียมะ
ใช่
คืออ่ะคุยต่อ
คุยต่อช่างคลิปแม่งละ
<laughs> ใคร
คือ อ่ะพี่หนึ่งก่อน
อ่ะเธอจะคุยนี้คุยให้จบ
อ่ะก็คือ พอสมัยนั้นมันอาจจะมาเร็วเกินแล้วฉันเห็นแม่งแบบอีดอก 790แม่งขยับเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
เออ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  ก็เลยไม่ซื้อ
มันก็ไม่ฉันก็ไม่ซื้อ
เออเออเออ
ปุ๊บเสร็จพอหลังๆแม่งแบบ ซินเน็กนางเอาเข้าอะไรเข้าแบบฉันรู้สึกว่าเอ้ยราคาโอเคละ
เออ
ราคาโอเคเพราะมันเก่าหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ปัญหาเรา
ไม่รู้
เราโอเคที่ราคานี้เราก็ซื้อ แค่นั้น
<laughs> อุ้ยพอพูดถึงกองเก่าเก่าเดี๋ยวนี้พี่หนึ่งอินเรื่อง
พี่หนึ่งเขาจะกลับไปเก็บเทปคาสเซ็ตนะครับใครทันก็รบกวน
เอ้ยจริงๆนะ คือทุกคนเกิดปีไหนกันยุคเดียวกับเราปะเนี่ยหรือว่าเด็กกว่าเราอะ
ไม่เขา พวกเขา MP3 มึงไม่ทันเทปคาสเซ็ตแล้ว
<laughs> คือไม่ใช่อะไรนะ คือช่วงนี้กำลังอินกับของเก่ารู้สึกพอเราเห็นอินกับของเก่าแบบพวกโทรศัพท์พวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันรู้สึกเหมือนได้ย้อนวัยอ่ะเข้าใจความหมายปะ เออเห็นเทปคลาสเซ็ตเห็นอะไรอย่างเงี้ยแบบซาเบล
เออ
เห็นแบบ เห็นเกมไอ้ที่บอกว่า
เกมกดของเล่นเก่าๆเออ
เกมกด เออเกมเตอร์ติสแบบเป็นที่เป็นมันเป็นที่สร้างใส่ถ่านอะ
อืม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 
เออเลยรู้สึกแบบคิดถึงวันสมัยก่อนมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราคิดถึงวันสมัยก่อนรู้ไหมมันคืออะไร
เลย ทำไมอะ
เราเริ่มแก่แล้ว
เห็นไหมคุณเนเขาก็บอกเขาเก็บ
แต่ไม่มีเครื่องเล่นนะเก็บแต่ตัวเทปใช่
คือ
เทปพี่ก็มี
เออ
เออ
ฟังนานไม่ได้นะแล้วก็ต้องใช้ดินสอในการกรอง <laughs> เพราะมันยืด แล้วเวลาอยากฟังใหม่อ่ะสมมติอยากฟังใหม่อ่ะ
อ๋อ อ่า
ก็ต้องกรอกับดินสออ่ะเพื่อไปฟังเพลงนั้นอ่ะ
ไม่
เคยทำไหม
ไออันนั้นอะเคย
ไปแช่ตู้เย็นเพื่อ
ไปแช่ตู้เย็นเพื่อไม่ให้มันยืด
เออ
เพื่อคือปุ๊บเสร็จแล้วก็ถ้ามันเอามาหมุนน่ะ
เออ
ฉันจำไม่ได้ว่าทำไมเราไม่กอในเครื่องที่ในเครื่องอ่ะมันมีเครื่องที่กอนะแต่ฉันก็
ไม่รู้
จำได้ว่าเออทำไมเราต้องมาหมุนวะ
ฉันใช้ดินสอแล้วหมุนน่ะรู้สึกว่า เหมือนอยากฟังเพลงนั้นหรือเปล่าวะ
หรือว่า ถ้ากรอในเครื่องแล้วมันดูดแบตปะวะฉันจำไม่ได้ละ
เปล่ามันยืด
หรอถ้ากรอในเครื่องมันยืดหรอใครเป็นคนคิดสื่อนี้ขึ้นมา
เออหรือเปล่า <laughs>
ทำไมมันดูแบบ เป็นปัญหาในการดำเนินชีวิตปะ
เอ้ย แล้วรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะ คือเนี้ยใช้นะใช้โทรศัพท์นี่นะแต่มีความคิดจะกลับไปใช้3310
อ่า มึงจะเป็นเหมือนอีพวก Gen Z ตลอดที่เป็นแบบว่าขอ social detox นะคะเดี๋ยวจะกลับไปใช้แบบ 3310แต่ภาพตัดกลับมาคืออะไร
เอ้ยจริงๆคือ
ตั้งกล้องอัด TikTok
ใช่
กูไม่เข้าใจ
<laughs> คือมีความรู้สึกว่าเพราะว่ามือถือ3310เป็นมือถือเครื่องแรกที่เก็บเงินซื้อเอง
อ๋อ
เออแล้วมันเลยมีความรู้สึกว่า แต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเอาตรงๆนะมันของพวกนั้น
ของฉันรู้สึกว่าอยู่ที่บ้านเหมือนแม่ฉันเก็บไว้อยู่
มันสลายไปกับกาลเวลาเหรอหรืออะไรไม่เนี้ยไม่รู้ว่าแม่เอาไปไว้ไหน
มัน ไม่ได้สลายไปกับกาลเวลาหรอก
มันย่อยเหรอ
มันคือมันอยู่ที่ว่าถ้าสมมุติผู้ปกครองเธอเห็นปุ๊บ มันดูใช้ไม่ได้ก็เขาอาจจะไปเก็บลงลังหรือเขาอาจจะขายของเลของเก่าไปเลย
ไม่
ไม่รู้อันนั้นมันบ้านเธอ
เดี๋ยวไปถามแม่ก่อน เดี๋ยวไปถามแม่ก่อน
คือแต่บ้านฉันนะเก็บ
ไม่เป็นไรมันมีร้านแถวคลองถมไปซื้อไหมอะ จะซื้อมาใช้
มัน ฉันว่าระบบมันไม่น่าได้แล้วนะเพราะฉันจำได้ว่าประเทศไทยอ่ะ
<laughs> เออ
พอก้าวสู่ 3G ปุ๊บอ่ะ
เออ
เขาจะตัด e 1.5 2G G 2.75 G อะไรพวกนั้นเขาจะตัดทิ้งหมดเลย
7 2.5อะไรตัดหมดเลยเหรอ สัญญาณก็คือไม่สามารถรับได้แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือต่ำสุดตอนนี้เหมือนจะเป็น 3G หรือเปล่าพี่ไม่มั่นใจไม่รู้
เออว่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยซัมซุงฮีโร่ไปก่อนเนาะ
เดี๋ยวจากซูโทเปียมาของเก่าได้ไงวะ
ซูโทกลับมาที่ซูโทเปียก่อนก็ไปดูมาเมื่อวาน
ซูโทเปีย เออ
สนุกมาก คือถ้าใครเคยดูภาคแรกแล้วอะ
ตบมือ
ถ้าใครเคยดูภาคแรกถ้าภาคแรก8ภาคนี้แม่งแบบ
อืม
9.5 เลยมุมพี่แชมป์อะน้ำตาแม่งแทบไหล
อินฟราเรด
ใช่อินฟราเรดไอ้ที่มันใช้ ต่อกับเครื่องอื่นใช่ไหม
เออเออเอออินฟราเรดเป็นที่มาของบลูทูธนะ
เออ
<laughs> เออ
นั่นน่ะก็ไปดูเสร็จปุ๊บ ดูจบ โอเคค่ะซูโทเปียเนาะ
เดี๋ยวเจอกันซูโทเปียกี่คออะไรอย่างเงี้ย
กี่คอล นี่คือฉันกำลังคิดอยู่เลยนะว่าระหว่าง Christmas กับซูโทเปียเนี่ยอันไหนจะได้เปิดก่อนกัน
ทำไมเราต้องเลือก
กูถามว่าได้เปิดก่อนกัน
อยากเปิดอันไหนอะ
เป่ายิงฉุบหรอ
ไม่รู้สึกแบบคนดูอยากดูไหม <laughs> คนดูบอกกูไม่ได้อยากดูเลย
ไม่อย่างน้อยเขาก็เข้ามาชมต่อมึง เออ นั่นน่ะ
อยากดูอันไหนอะคือซูโทเปียกำลังอินอยู่พูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
แต่ว่า Christmas อะ
Christmas อะเอาจริงๆคือ Christmas อะอยากเปิดอยู่แล้วแต่ว่าคือ
มันอยู่ได้ยาวๆอะ
อันเนี้ยไม่รู้มีข่าวหรือเปล่านะเอาง่ายๆอะไอ มันก็จะมี Christmas อะมันที่ตอนนี้ที่เห็นผ่านตานะของฮะเอาทีละค่ายแล้วกัน
นี่มีคนเชียร์ซูโทเปียเนี่ย
นี่มีซูโทเปียคือมีนุกไม่ใช่นุกของ52ทอยอะจะมีนุก
ซูโทเปียใช่ไหม พูดถึงซูโทเปียใช่ไหม
ไม่ใช่พูดถึง Christmas ก่อนอันเอา Christmas ก่อนเดี๋ยวกำลังจะไปซูโทเปีย Christmas เนี่ยตอนนี้ที่เห็นนะ
<laughs> เออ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 
มีของ52ทอย มีนุกนินนิก แล้วก็
ไม่มีนุก
มีนุก
แต่เป็นแค่ตัวพิเศษมันไม่ใช่กล่องสุ่มเราพูดถึงกล่องสุ่มเออเราพูด
อ๋อไม่ใช่กล่องสุ่มอ๋อถ้ากล่องสุ่มไม่มีค่ายไหนทำเลยยกเว้น Pop Mart นะครับที่เห็นนะตอนนี้จะมีสวีทบ
บีน
น
มีซิก้า
ซิก้าแล้วก็คอลรวมแอปเปิลน่ะที่นี่เขาบอกอ่ะ
เออ
ที่เมื่อกี้เขาพูดกัน
เออเออซึ่งมี6ตัว
ก็ตอนนี้ถ้าเทียบประมาณ3คอลเรานะครับ จะเปิดหมด
<laughs>
ก็ไม่ไหว
เลือกให้เลือกดีกว่าทุกคนเลือกสวีทบี
ไม่สวีทบีนส่งลิงก์ Shopee มาให้ด้วยนะ
<laughs> เอ้ยแต่มีคนโหวตซูโทเปียนะ
เอาถูกๆ ใช่
เออ
อยากดู Kubo อ่ะครับอ๋อแต่อ๋อไม่ใช่นี่อยากดู Kubo คุณเน
คุณเน Kubo กำลังจะมา
เฮ้ยแป๊บนึง Kubo อันใหม่ไม่ใช่หรอมันมีอันใหม่มาอีกใช่ไหม
ใช่ รอ รอดูก่อนรอดูอันใหม่ก่อนอันใหม่ดูมีวี่แววมากกว่า
ไม่เอาง่ายๆอ่ะอันไหนถูกก่อนก็เปิดอันนั้นก่อนอ่ะจบ
<laughs>
แค่นั้นเลยช่องเรา
แต่ซูโทเปียนี้นึกว่าอินอยู่นะ
ซูโทเปียมันเปอร์เซ็นต์เปิดอ่ะค่อนข้างมี เพราะมันถูกก่อน
แล้ว art ของ Pop Mart อ่ะคือ art ตรงเลย
ใช่ใช่ใช่ art ตรง
art ของตรงในเรื่องเลย
คือของพี่แชมป์ไปดูแบบภาคสองทอยก็จะเป็น art ภาคแรก
อืม
ซึ่งก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยตรงแล้วตัวละครมันน้อย
ใช่ ใช่ตัวละครมันน้อยมาก
เอาแป๊บนึงนะครับช่องเราขอโปรโมทนิดนึงเคยเปิดซูโทเปียภาคแรกไปแล้วนะคะไปย้อนดูด้วยอยู่ในหมวดวิดีโอนะครับซูโทเปีย ซูมอลลี่หรอซูเฉยๆหรือซูเฉยๆซูเฉยๆซูมอลลี่ไม่ไหว
สู้เฉยๆครับเพราะว่า ไม่ไหว
ไม่ไหว
art มันไม่ใช่เลยอ่ะ
ไม่ใช่นะถูกคำนั้นอ่ะพี่หนึ่งพูดอ่ะถูก
ดูแล้ว
ไม่ใช่ไม่ไหวราคานะ not my type not my style
คือมอลลี่อะไม่ว่าแต่ถ้าสวมแล้วมันมีบุคลิกที่แบบ art ที่มันใช่อ่ะ
แต่ art มันไม่ใช่ไงไม่ใช่สำหรับฉัน
เธอ สวมอีตัวงูอ่ะคุณนึกว่าสวมตัวเหี้ย
<laughs>
เธอเข้าใจไหม
เออ
ใส่ชุด
มันจะเป็นป่องๆใช่ป่ะ
เออแล้วใส่ชุดตัวตุ่นน่ะ
เออ
ฉันนึกว่าใส่ชุดตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบ มันไม่ใช่ไง
เออ
ก็เลยดูแล้วคือเปิดดูกันแล้วว่าเราจะเปิดอันไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีหลายค่ายมากที่ทำซูโทเปีย2 แต่เราเลือก
นั่นน่ะ เออ ใช่
art ที่มันแบบ
ถูกจริตเรา
ถูกจริตเราแล้วก็ถูกต้องตามบริบทของหนังที่เราอยากเปิดเลยรู้สึกว่า
เออ นั่นน่ะ
Pop Mart น่าจะตอบโจทย์สุด
ใช่
อืม
ก็เลยพับโครงการสติดไปชั่วคราวเพราะตอนนี้พี่แชมป์ย้อนไปดูแล้วก็ไปดูกล่องพะเนินที่บ้านแล้ว at least เกือบ50ตัว
ยังไม่แกะใส่ตู้เลย
ยังไม่แกะใส่ตู้เลย
เออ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 
เออ ก็จะเป็น feel นี้แทนนั่นน่ะ
ก็เดี๋ยวพอซัวน่าจะมีสักอาทิตย์นึงแหละ
ใช่เดี๋ยวรอดูงบประมาณชาติแล้วต่าง
อ่ะ เปล่ารอของมาส่ง
ๆแรงเกิน
<laughs> เออ
แล้วก็คือแล้วก็ในส่วนของงาน Christmas นะคืออันเนี้ยพูดจริงๆว่า
ยังเลือกไม่ได้เลยอ่ะว่าจะเอาคอลไหน
ใช่แล้วฉันกลัวอะไรรู้ไหมคือด้วยความที่ว่าตลอดธันวามันยังไม่มี spoil มา
อืม
คือ ตั้งเนี่ยเอาง่ายๆตั้งแต่ศุกร์หน้าเนี้ย spoil มาอย่างถ้า spoil มันน่าจะเป็น Kubo ใหม่ป่ะ
ใช่
ศุกร์หน้าเนี้ยน่าจะเป็น Kubo ใหม่แล้ว E4 อีก3สัปดาห์ที่เหลือเอาตรงนะไม่ได้เข้าข้างเด็กตัวเองนะ
แต่คิดว่าเด็กตัวเองจะมา
เด็กตัวเองจะมา ฉันรู้สึกได้ส่วนตัวชอบซิก้าใช่คุณเน
ถ้าให้เลือกระหว่างสวีทบีกับซิก้าคุยแล้วว่าจะเอาซิก้า
ใช่ถูก
คือไปเห็นตัวจริงมาแล้วโอ้ มัน
ฉันนึกภาพแบบมันกองตรงนี้พร้อม
ไม่แล้ว
secret มโน
secret 700 บาท
เดี๋ยวไปดูสปอนให้แป๊บ
อะไรนะ
<laughs> สปอน
สปอนบ๊อบอ่ะเหรอ
<laughs> Christmas อ๋อ spoil spoil
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออเออเออนั่นน่ะเพราะว่าคือคิดว่าแบบ
สวยนะสวย
เฮ้ย
detail ดีเลยอยากอธิบาย
อ่าใช่ของซิก้านี่สวยจริงแต่แบบ
แต่คือมันใช้คำว่าฉี่
ชี่
แล้วดีไซเนอร์ก็เห็นแล้ว
ดีไซเนอร์ก็
ชี ชีอะไรชีอิน
ชีอิน <laughs> อะไรนะชื่ออะไรนะ มาเดี่ยวจะไม่ใช้เสื้อผ้าแบบ fast fashion เลยนะคะเพราะว่าแบบในส่วนของงานอย่างเงี้ยมันจะไม่โอเค
อยากได้สีซิก้ามาก
ชีอิน ไอ้เหี้ยคลิปนั้นนะกูขำมากคือทำไมไม่รู้ถึงขำ
<laughs> ใช่สีซิก้าแพง
หล่อฉันไม่ได้ดูเลยไม่เดี๋ยวเราเปิดได้
แพง วาย
เปิดได้หรือยัง
เปิดได้นี่เปิดได้นี่คือเป็นลูกรักเลยนะแล้วซิก้าอย่างถูกเลยนะคอหนึ่งคอสองคอสามนี่อย่างถูกเลยนะ
แม่งเวลาไปเดินสะพานเหล็กแม่งเหมือนคนแม่งเอามาเผาอะ
โอ้
ไม่แต่คือด้วยความที่ว่าข้อแรกอะมุมฉันอะ
เออ
คือนี่ดันไปอ่านว่ามันเป็นแบบ เป็นอะไรนะเหมือนมันเป็นแบบเอาเดี๋ยวเป็นผู้หญิงนู่นนี่นั่นแล้วคือฉันก็รู้สึกแบบ art แรกๆอะมันไม่ค่อยถูกจริตนึกออกไหมแต่บางอันหลังๆอะฉันรู้สึกโอเคแต่ว่าถ้ามันออกปีโนฉันก็ต้องออกปีโนก่อนนึกออกป่ะหมายถึงว่าในสาย
เออ
Pop Mart นะ
อ๋อมันต้องมีปิโนะบวกกับอะไรแน่ๆตอนนี้สองคอที่พี่แชมป์มันต้องซื้อแน่ๆคือซูโทเปียหนึ่งได้ซูโทเปียภาคสองอ่ะ
เออ
หนึ่งแล้วแล้วก็
อีกอันนึงเนี่ยแหละ
นะ อีกอันหนึ่ง แล้วพี่หนึ่งก็ไม่ได้เข้าข้างลูกตัวเองนะ คิดว่าน่าจะมา
ของเธอมันจะมาอีกเหรอแต่ว่า52ทอยอ่ะออกเธอเห็นใช่ไหมว่า Christmas ออกฉ่ำเลยนะ
<laughs> เออ
ที่แล้วก็ไม่ต้องไปสุ่มด้วยนะมันจะเป็นแบบพวงกุญแจที่เป็นธีม Christmas อ่ะ
เอาอันนั้นพักก่อนพัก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 ก่อน
พัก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 
พักก่อน เพราะว่าเรายังเหลืออะไรอีกเยอะ
ใช่
อืม
นั่นน่ะอ๋อแล้วก็นินนิกก็ออกแล้ว
เขาจะดูกันไหมอ่ะเขารู้จักกันไหมอ่ะ
มึงเปิดเปิดไปเถอะ
<laughs>
ถูกเอาถูกใจเราไม่ได้เอาถูกใจเขา ถ้าเอาถูกใจเขาอ่ะ
เปิดทุกคอล
เป็นเปิดทุกคอล
เออ
เอาถูกใจเรา
เออ
บอกแล้วมันบ้านๆ
เนี่ยอยากเปิดอะไรก็เปิด
ใช่
เอาตัวพิเศษ บวกตัวอะไรก็ไม่รู้
เอาตัวพิเศษ
ตัวแพงหายากมาก
ตัวแพง ตัว
อะไรก็ไม่รู
อะไรก็ไม่รู้
้
อยากจะสุ่มก็สุ่ม อยากจะซื้อก็ซื้อเอ๊ะ amiibo มาไง
ไม่มีความฉับฉายมากเทปนี้เทปใช้คำว่าเทป
ไม่ช่องอ่ะ เอาจริง
เออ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 เอ้ยถ้าทุกคนอยากเปิดหรือไม่มีอะไรก็
ช่องเลย
inbox ไปหาอีพี่แชมป์มัน
ใช่
เผื่อแบบถูกจริตเราหมดก็อาจจะมีบางทีเราก็ไม่รู้ไงว่ามันมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไปหาเอ้าอย่าสวย
ใช่คือเอาง่ายๆอ่ะอย่างเมื่อวานดูซูโทเปีย2จบใช่ไหม
เออ
ปุ๊บเสร็จก็ไปดูว่ามันมีกล่องสุ่มอะไรนอกจาก Pop Mart ที่เป็นซูโทเปีย2มั่ง
มีหมดท็อปทอ
ก็คือมั่วกันไปหมดแบบคือ
เออท็อปทอยม
ท็อปทอยก็มีีแต่ว่าคือมันเหมือนแบบฉันหาอันที่มันเป็นเปิดสุ่มอ่ะ
มันไม่มัน
มันแปลกๆมันเหมือน
อืม
อ่ะสรุปมีสุ่มไหมหรือไม่มีหรือว่าแยกขายตัวแล้ว
เออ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 
ยกบล็อกอยู่ไหนอะไรเงี้ยคือมันต้องไปทำข้อมูลมาต้องไปทำ Data มา แต่ว่า
แต่ได้เปิดแน่ๆ
ก็สักคอไม่
ไม่ต้องห่วง
Christmas ก็ซูโทเปีย2หรือไม่ก็ทั้งคู่
เออป่ะ
อ่ะโอเคงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวครึ่งหลังจะใช้เป็นepisode 38 part 2เนื่องจากเน็ตตัดแค่นั่งเมาเลย
<laughs> แค่นั่งเมาส์เลยอะเอาตรงๆนะ อันนี้คือแค่นั่งเมาส์เลย
ตุ๊กตาเยอะมากที่เห็นมาจริงจริงจริงแต่คือรู้สึกว่าเหมือนมันจะเป็น
หน้ามันไม่ใช่อ่ะ
มันเหมือนมันจะเป็น art ภาคหนึ่งนะที่พี่แชมป์เห็นนะแต่เหมือนก็มี art ภาค2ก็มี
มีอาร์ตภาคสองอีตัวเสือไงตัวที่เป็นตัวโกงอ่ะที่เป็น secret อ่ะเออ
หรออ๋อ ใช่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 
แต่ว่ารู้สึกว่าหน้ามัน
ไม่เป็นไรสักหนึ่ง
ถ้าเอาอันนั้นหนึ่ง
เอาสุ่มเดียว
หุย
โอ้ยคุณเนผมมี50ผมมี50ผมช่วยพี่
<laughs> ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณคร บโอ้โห
อือหือยอมใจจริงๆอันนี้คือ
ยอมใจจริง
ช่วยแล้วก็พี่แชมป์ต้องไปเปิดแล้วนะ
จริง
มัดมือชกสุด
ไม่เดี๋ยวฉันรอเลยคูปองลดฉ่ำ
<laughs>
ถือว่าสมทบทุนแล้ว100 บาท
โอ้โห ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
มีกำลังใจ เป็น feel นี้
เออเออเออ
อ่ะโอเคงั้นก็
<laughs>
คุณเนขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณจริงๆเออ
นั่นน่ะ อ่ะโอเคงั้นก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หาบล็อก Christmas มาให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ
โอเค และซูโทเปีย2ด้วยนะครับ
เออบังคับตัวเองไปเลย
อ่ะ <laughs> โอเค ช่องเรามี Super Thanks แล้วนะครับสนับสนุนกันได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณเนด้วยนะครับที่เป็นผู้สนับสนุน
<laughs> บล็อกต่อไป
บล็อกต่อไปแล้วก็สำหรับคลิป part 2 จริงๆไม่อยากจะเชื่อจันเกิน
<laughs> โอเคโอเค
ขอบคุณมากครับ
นอนนอนก่อนเนาะ
โอเคสำหรับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครั
สวัสดีครั บ
บ ตัวไหน
ตัวนี้
ไม่ตัวนี้สิ
น่ากลัวว่ะใกล้ๆอ่ะ
มิวน่ารักนะ